สบายดี พบกับบ่าวน้อยบ้านนา มากับสาวปูเป้ คู่หูคู่หลิ้นคู่กินคู่ม่วนคือเก่า มื้อนี้เฮาก็ได้ลงตลาดบางบอน ตลาดศิริไซนะ อยู่ย่านบางบอนนี่ อยู่สามแยกเลยพี่น้อง ไผก็ ผู้ใดแรงงานลาวก็คือสิฮู้ดี ไผทำงานอยู่แถวนี้เนาะ มีอาหารทะเลก็คือได้แนะนำเลยเนาะ ฮ้านอ้ายเพิ่นขายอาหารทะเลทุกอย่าง ถืก ราคาถูกแหละ แบบบ้านเฮา มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึก มีทุกอย่าง ไปเบิ่งไปหาได้ มีคลิป EP 1 เนาะ ว่าฮ้านลาวตั้งอยู่ไส เดี๋ยวพาไปเบิ่งในคลิป อันนี้คลิปกิน มา เข้าเรื่องกันกินเลย ก็คือเห็นไปก่อนหน้านี้แหละ แซ่บๆ เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันแหน่เด้อ ช่องใหม่หัวใจเกินร้อย สร้างรายได้ได้แน่นอนเนาะ ทุกอย่างก็อยู่ในพี่น้องแหละ สิสนับสนุนส่ำใดก็ได้ เว้าหลายอยากมาดนเลยนี่ หมึกนี่นะนี่ แน่นี่ ฮ้านอ้ายเพิ่นจะให้หมึก หนวดปลาหมึก โตละคำละคำโลดนะ เอามาโตนแจ่วห่อพัน คล้ายๆ พันข้าวปุ้น คันอยู่พี้เอิ้น จักเอิ้นหยังแหละ อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นอันมีหยังนี่ละ ประเภทนี้ละ แล้วมีทั้งหอยแครงกับดุแกะ <laughs> ตัวนี้ สิเอาตัวนี้ก่อน
นี่
เอาปลาหมึก อันนี้เอาปลาหมึกก่อน
นี่เอาหอยแครง
หมึกเป็นโตนี่ หมึกเป็นโตแซ่บๆ ทั้งนี้หอยแครงกับกุ้ง มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก
แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ลุย พันกุ้งเด้อบาดนี้ กินนี่ปลาหมึกไปเลยเนาะ กินให้ครบสามอย่าง <laughs> ใส่ข้าวปุ้นน้อยๆ บ่ใส่หลายคำมันสิใหญ่ กุ้งเป็นโตโลดนี่ โตนน้ำแจ่วก่อน กุ้งหนึบๆ เข้ากัน แซ่บพี่น้อง หมึกก็แซ่บ กุ้งก็แซ่บ ของทะเลแล้วแต่ผู้มัก หอยแครงเลย หอยแครงเลือด ปิดท้ายด้วยหอยแครงดู ใส่เข้าไป เป็นได เข้ากันคักเนาะ แซ่บ ผู้เฮ็ดบ่ปากอยู่ แซ่บแซ่บอย่างเดียวหั่นนะ หมึกเป็นโตเลยนี่ เบิ่ง ส่งก่อน ส่งท้าย ส่งท้ายความแซ่บ คักหลาย
แซ่บหลาย
สุดยอด เมนูพันข้าวปุ้น อาหารทะเล คลิปนี้กะสิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบอกขอบใจเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กัน